สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีเกี่ยวกับตัวเลขนะครับก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะก่อนที่จะเข้ารายละเอียดนะครับวันนี้มีทีเด็ดมาให้ นะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับ ก็มาพูดถึงใน สูตรที่เข้านะครับ สองตัวล่างตรงนะครับคลิปนี้ใครจำได้บ้างนะครับ คลิปแรกๆเลยที่แอดเคยนำเสนอไปเนาะ นำเสนอไป เปิดแฟลชสักนิดนึง นำเสนอไปคลิปแรกๆนะครับใครอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่ามีสูตรนี้อยู่เนาะ ก็ มา ตามคาดนะครับสำหรับ2ตัวล่างตรงนะหลัก10มาที่เลข8นะครับ หลักหน่วยมาที่เลข3นะออก83จับชุดไว้ที่แอดบอกว่าชอบ76นะมันไม่มาเนาะ แรกๆมันก็มา83ก็ สูตรเด่นล่างมันพลาดไป นะครับสูตรเด่นล่างพลาดไปก็เลย ตัวเลขก็เพี้ยนไปเนาะ ก็แต่สูตรก็ยังเดินต่อนะครับมา83อยู่ ทีนี้ มาดูสูตรนี้กันต่อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่30ธันวาคม2564นะครับปีใหม่นะครับ มาดูสูตรนี้กันต่อว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับหลัก10หลักหน่วยแล้วก็มี สูตรหลัก10หลักหน่วยมาเพิ่มเติมให้อีก ใน เทียบจะได้น้อยๆชุดลงนะ ดูกันเลย สูตรหลัก10หลักหน่วยก็เดินอยู่ที่20กว่างวดละ23 24งวดนะครับ ล่างตรงๆนะครับ ตามกันต่อ หลัก10นะครับหลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน1ครั้งนะ บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2บวก2คงที่ได้8 บวกไป3เป็น11บวกไป1เป็น2บวกไป2เป็น4บวกไป1เป็น5 8 1 2 4 5นะครับหลัก10หลักหน่วย หลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลัก10ล่าง หลักร้อยหลัก10เลขหน้าครั้งที่1หลัก10เลขหน้าครั้งที่2หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะบวก2คงที่เช่นกัน ได้3บวก3เป็น6นะฮะ แล้วก็ลานแต้มเลย6 7 8 9นะครับ จับคู่ชุด5 5 25 25ชุดตรงเช่นเคย นะครับ ก็มาดูใครชอบ ตัวเลขชุดไหนก็นำไปใช้งานนะครับนำไปใช้งาน ส่วนตัวที่แอดวงไว้ให้เรามาดูว่ามาจากไหนนะ ก็มาจากตรงนี้ นะครับ มาจากตรงนี้ หลัก10หลักหน่วยนะครับก็เดิน หลัก10 2สูตรนะเทียบชนแล้วเป็นชนที่เลข1กับเลข5นะครับเลข1กับเลข5เนาะ เดินเท่าๆกัน24คนนี้ หลักหน่วยก็พอกันนะครับ หลักหน่วยจะชนอยู่ที่เลข3กับเลข6นะครับ เพราะฉะนั้น จับคู่ชุดได้1 3 1 6 5 3 5 6ก็ เป็นที่มาของ ตัวเลขที่วงไว้ตรงนี้1 3 1 6 5 3 5 6อันนี้ชุดตรงๆ4ชุดตรงนะ สำหรับตัวที่ชนนะครับจะมาหรือไม่ก็ ติดตามกันในงวดประจำวันที่30 ธันวาคม64นะครับ แอดก็จะนำสูตรเด่นล่างที่ยังเดินต่อมา วิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งนะ ในคลิปนี้นะครับอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีตัวเลขเลยนะครับเดี๋ยวก็มีคลิปเสริมอีกไปเรื่อยๆแต่ว่า เอาคลิปนี้ให้จบให้ชอบไปเลยเนาะตัวเลขนะ แผนให้ดูสัก ครั้งหนึ่งนะ สำหรับ2ตัวล่างตรงๆแล้วมาดูสูตรเด่นล่างนะครับที่ยังเดินนะครับ ก็พลาดไปประมาณสัก2สูตรเนาะ ก็มี เด่นล่าง นำเฉพาะสูตรที่เดินนะครับก็เหลืออยู่1 2 3 4 5นะครับเหลืออยู่5สูตรนะครับสำหรับเด่นล่างนะ ที่ยังเดินนะครับ สูตรก็วิเคราะห์ตามนี้นะครับวิเคราะห์ตามนี้เลยบวก1คงที่สูตรแรกได้1 2 4 9นะครับ สูตรที่2ได้2 3 6 0สูตรที่3 3 6 9อันนี้ได้ตัวเดิมนะงวดที่แล้วได้3 6 9เหมือนกันนะครับสูตรนี้นะ เดินดีมากๆ33งวด นะครับ369ก็ออก83งวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับ ก็ลองดู นะ แล้วก็สูตรนี้ได้4 5 6 7นะครับ สูตรนี้ได้901นะครับ901เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าไม่คิดอะไรเราก็ ใช้3ตัว สูตร3ตัวเนี้ย มาจับคู่เลยก็ได้นะครับเนี่ย เป็นที่น่าสนใจเลข3ตัววัดดวงไป หรือถ้ามาครบสูตรไม่พลาดสักสูตรนะครับแอดจับแล้วเหลืออยู่3ชุดนะครับ3คู่นะครับ3คู่ตรงๆ13 31 16 61 96 69ทีนี้เมื่อสักครู่ที่เราเทียบชนสูตรหลัก10หลักหน่วยชนที่ เลข ตัวไหนก็มาดู เห็นไหม ก็13 16นะครับเพราะฉะนั้นเน้นเด่นที่สุดก็คือ13ก็16แต่9669ก็อย่าทิ้งนะครับแค่ชุดเดียวเองนะเผื่อชุดพวกนี้พลาดมาเข้าเฉพาะเลขเด่นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆก็ไม่อยากให้ทิ้งอันนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้งแต่ว่าให้กันเบาๆไว้นะครับ จัดตรงๆไว้53 56นะครับเพราะว่าเป็นพ.ศ. ปีใหม่แล้ว6556เนี่ยก็น่าสนใจนะ ทีนี้ เด่นสุดๆถ้าว่าไปตามสูตรก็จะเป็น13กับ16นะ13กับ16ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขนะจะมาหรือไม่มาก็ ไม่มีใครรู้ได้แต่ว่า แอดก็วิเคราะห์ตามสูตรให้แล้วเนาะ ส่วนจะมีเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับใครจะไปหาลอตเตอรี่ก็13กับ16ชอบชุดไหนที่สุด แอดชอบ16นะครับ เพราะ อันนี้มีเหตุผลเพราะว่าตรงกับวันเกิดของ แอดเองนะครับ16เนาะ แล้วก็13นี่ค่อนข้างจะออกยากนะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ การันตีก็แอดชอบ16ก็ลองไปหาลอตเตอรี่ดู นะ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่ นะครับในงวดประจำวันที่30 ธันวาคม64นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ